สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับสำหรับฮานอยนี้ออกเวลาออกเวลาสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นของทุกวันทุกวันครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้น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 กันนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอจัดระเบียบก่อน มันตัวเล็ก เอาตัวไหนดีเอาแบบตัวหนังสือตัวไหนดี ไทยรัฐก็อ่านยากนะ มติชนดีกว่าเนาะ อ่าเอาแบบนี้แหละอ่าอ่า แบบนี้นะครับ เน้นที่หกกับเจ็ดนะครับส่วนห้าเป็นตัวรองนะ อืมหกอะไรคะนี้ หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหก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 สามสามหก หกสี่สี่หกนะครับ ส่วนเจ็ดก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ ส่วนวินนะครับก็เหมือนกันนะครับ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดนะครับวินนะอ่าวินนะครับครับตามตามนี้นะครับ ชุดวินชุดวิน เอาเดี๋ยวเราก็มาดูกันคราวนี้ พอเน้นที่เจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดนะส่วนหกกับห้าเป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าเกิดจะให้เลือกก็ขอเลือกที่ อ่า นี่นะครับหกหนึ่งหกสองหกสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับประมาณนี้นะครับอ่าส่วนสายรูดสายวิ่งนี่ขอเลือกที่เจ็ดนะครับเด่นสุดนะอ่าเจ็ดเด่นสุด ก็รองก็หกนั่นแหละอ่าประมาณนี้นะครับอืมหกกับเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับวิ่งรูดเจ็ดนะครับรองหกนะอ่านี่นะครับฮานอย พิเศษนะครับ อ่าหกหนึ่งหกสองหกสามนะเด่นนะครับอืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับอ่าตามนี้นะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับรูดวิ่งที่เจ็ดกับหกนะครับตามนี้นะครับส่วนห้าใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่าเฮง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 รุ่นลมเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับ